ที่ตะโกนเสียงแข่งกับเสียงนกมาตอนนี้ก็เลยจะบอกว่า เหนื่อย ตอนนี้คือก่อนหน้านี้โดนนกถล่มไปประมาณ300ครั้งต่อวันนะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจว่าทำไมเรามีตังค์1 billion หรือเปล่าไม่รู้เขาอ่านอย่างเปล่า เฮ้ยมันเคยเห็นคนแบบนี้ครั้งแรกมันเป็นอัศจรรย์อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับทุกคน ตอนนี้ขึ้นไวมากนะคะเราจะไปดูชั้น2กัน ซึ่งวันนี้นะคะจากครั้งที่แล้วที่เราเนี่ยมีตังค์2บาทเราเล่น จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราสร้างชั้น3ยังไม่หมด วันนี้จะมาเก็บตกนะคะทุกคนเก็บตกข้อสอบเราเล่น เราจะมาไปสร้างชั้นดาดฟ้า กันถ้าตังพอ ไม่ใช่สิจะไปสร้างชั้นเฮลิคอปเตอร์กันนะคะทุกคนไปเก็บอันนี้มาก่อน โอ้ย โอเคจากนั้นก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนแล้วก็ทุกคนเลย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเอาตอนนี้เสียงแค่จะแหบแล้วเนี่ย ทำไมที่บอกว่าเพิ่งไปต่อสู้กับเสียงนกมา ช่วยด้วยทุกคนโดนนกแกล้งนะคะเดี๋ยวเราไปแกล้งนกก็ไม่รู้ ตอนนี้มันเป็นอาการที่แบบเดินแบบชิวๆไม่ต้องแคร์อะไรมากนะคะเพราะตังค์เราเหลือเหลือ เผื่อการที่เรามา AFK ไปเป็นวันนะ อ่ะเฮ้ยไปแกล้งคนดีกว่าทุกคน ว้าวเราบินขึ้นชั้นดาดฟ้ามานะคะกดไม่ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เอาเฮลิคอปเตอร์ออกไปนี่มันน่ารำคาญเนี่ยไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้นะคะเราได้ตังค์มา16ล้านทุกคนเขาเรียกว่าตังค์เราเยอะใช้ยังไงก็ไม่หมด ถ้าเราจะจ้างเบอร์เกอร์แต่จริงตังค์ ตอนนี้ก็ยังเจ็บคอจะกินนะคะเราได้เอาเฮลิลืมปิด แบบ จะกินเราได้เอาเฮลิคอปเตอร์ลงแบบ ดีดีนะคะทุกคนเราไม่ได้มีการโยนมันทิ้งเอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้มีการแบบ เห็นไหมเราโยนลงไปแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่โยนเราทำดีมากเฮลิคอปเตอร์เราลงแบบไม่พังนะทุกคนเฮ้ยตามนั้นทุกคนนะทุกคนมันดีมาก แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาสร้างเฮลิคอปเตอร์อันที่2เรียกมันกลับมาก่อน เราจะมาสร้างชั้นดาดฟ้ากันจ้าคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะคะคือการกดใช้เงินไปวันๆ งั้นไม่ AFK นะคะทุกคนเพราะตังค์เราจะขึ้นไวมั้ง นี่เห็นไหมตอนนี้ตังค์เฮ้ยอะไรอย่าบอกนะว่านี่มันเป็นพาไปอาจารย์อวกาศอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมแล้ว ว้าวต่อเกมแนวเกมต่อไปนะคะที่จะเล่นอาจจะเป็นอันนี้ก็เลยทุกคน Scary Sushi อันนี้มานั้นนะคะเออใช่ตังตอนนี้ตังมันลดไปแล้ว ตังมันลดไปแล้วแล้วใครมันเลี้ยงหมาอ๋อนึกว่าเลี้ยงหมาไว้ในโรงพยาบาล ให้เว้ยมันรู้สึกแปลกๆให้ประกาศคนไข้เหรอ โอเคตังเราจะหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ โต๊ะอะไรเนี่ยโต๊ะละโต๊ะอันนี้ราคา4ล้านเก้าอี้ราคา10ล้านนะคะทุกคนช่วงนี้ เงินเฟ้อเหรอเศรษฐกิจก้มยังกุ้งเอา มาทำอะไรเงี้ย มาทำอะไรเกมเกาะตรงนี้ทำไมนี่มันเกาะเทเออแจ้เพิ่งมาเกาะตรงนี้ถ้าเกาะเก้าอี้ฉันอะเออใช่เกาะเก้าอี้ก็แหละ เออมันอย่างเงี้ยอะไรอะ you need full can อะไรต้องการกระป๋องเพิ่มกระป๋องให้เอากระป๋องที่ไหนมากระป๋องบ้านใครคะ ได้ที่คนเนี่ยห้องน้ำเออว่าไปเนาะที่ยังมีห้องน้ำอยู่ชั้นเดียว ตอนนี้ค่ะทุกคนตังเราจะบอกว่าเหลือแค่200ล้านจาก2 billion แค่2,000ล้านใช่ไหมอ้าวในวันนั้นว่าสร้างหมดแล้วอ๋อยัง เฟิร์บทำไมรู้สึกลางสังหรณ์แปลกๆว่าจะต้องว่าตังค์มันจะหมด ใช่มันรู้สึกว่าตังค์มันลดแปลกๆนะเนี่ยตังค์มันจะหมดยังไงก็ไม่รู้ เออรู้สึกว่าตังค์มันจะหมดเออใช่หมดไปแล้วอะไรกันนะครับเนี่ยตอนนี้ตังค์เราได้หมดเลยนะคะทุกคนจากการใช้เงินฟุ่มเฟือย มาดูซิว่าตรงนี้เขาทำไงวะโอ้โหก้อนละแสน อ้าวสวัสดีจ้ะทาวเวอร์จะเกมเพิ่งไล่อยู่เลย แล้วจะเก็บตังค์ไหนนี่ได้ตังค์เพิ่มนะทุกคน ก็จะมาระดับไฮครูเรื่อยๆนะคะทุกคนก็เพื่อฝึกปัญญาเราเล่นไม่รู้อ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไร จ้างคนงานมา51ล้านอ่ะ ตังค์ไม่พอจ้ะ นี่มันตือตือตือโอ้โห ตือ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  นี่มันหน้ากากอีกาดำไอ้อันนี้ทุกคน SCP กับ Workpoint อ่ะ Workpoint เออใช่ Workpoint หน้ากากอีกาดำไม่ได้มีมาที่มีขนตา3เส้นมา น้องคนหนึ่งเขาพูดมา ที่เขาเก่ง Workpoint มากทุกคน นั่นแหละ ตือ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 อันนี้หมาย SCP หน้ากากเห็นไหมคือหน้ากาก SCP ตือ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 อ่ะไม่ได้ คุณอะไรมาคะอ๋อเอาสัตว์มาหาหมอทำไมสัตว์น่าจะยิ้มแย้มจังทำไมคน เราแบบ คลิกเอาไปค่ะเชิญ pet hospital hospital pet hospital นะคะทุกคนเอ้ยนะคะคุณนี่เป็นทีวีนะคะที่เราสามารถเปิดอะ ลองให้ เขาจะได้สัมผัสการ ไม่มีประโยชน์ไม่ไพ่บัตรไพ่นะคะ งั้นรอสักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปหาให้ค่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ อันนี้ไปห้องนี้นะคะ เออแล้วเราจะไปหาอะไรกันทุกคนโอ้ยเราจะเปลี่ยนเสียงทำไมอ่ะไม่รู้อยู่มันแล้วแต่อารมณ์ทุกคนคำถามต่อไปนี้ก็คือไอ้ปลาว่าไข้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน staff room เข้าไปสิเผื่อมีมันจะมีได้ไง เออ แกมันอยู่ไหนวะ อ้าวเฮ้ยมันหายจริงๆเว้ย อย่าบอกนะว่าบอกว่าใครต้องลงไปเอาถึงชั้นล่าง เช็คก่อน บอกหลัดจะไข้นะคะอันนี้เราต้องการยาหม่องกับอะไรนะครีมอะไรมองไม่ชัด ครีมไม่ใช่ครีมอย่าบอกนะ ติด ติด ติดคนไข้ไม่หายใจแล้วก็ปล่อยมันตายไปซะที่เป็นโรงพยาบาลเถื่อนหรือเรียกว่าโรงพยาบาล300ปีที่มีคนอาศัยมาถึง300ปีซึ่งเขาได้ตายโรงพยาบาลนี้ไปแล้ว มันดูเถื่อนแบบเถื่อนมากๆไม่ใช่โรงพยาบาลนะคน แกเป็นอะไรบ้าง น้ำยาสีเขียวต้องลงไปเอาถึงข้างล่างเลยอ่ะ ไม่อยากทำอย่าง ยิ่งนับวันคนไข้ยิ่งแปลกๆขึ้นทุกที จากตอนนั้นตัวฟ้าตัวนี้เขียวสองคนหน้าตาประหลาดสั่นคนอะไรวะ ยิ่งนับวันนะคะคนไข้ยิ่งป่วยขึ้นทุกวันแม้แต่เราก็กลายเป็นหมออีกาลำเฮ้ยมันก็เกินไปเปล่า ขอโทษนะคะคนไข้รอตรงนี้มากี่ชาติแล้วคะ พอดีว่าที่นี่เราเป็นโรงพยาบาลร้างนะคะคนไข้จะรออีก300ปีก็ยังไม่มีหมอมาให้มาหานะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าเราไม่มีคนมารับจ้าง ก็น่าสงสารอยู่นะแต่ขี้เกียจไม่ดูแล มันไม่ใช่หน้าที่เราใช่ไหม ก็อย่าทำอย่างนี้จริงนะอันตรายโดนเขาตบแล้วพูดอย่างเงี้ย โอเคไปชั้น3กันเอ้ยชั้น4เอ้ยชั้น5เอ้า ฮะ อ๋อ เก็บตังค์มานะคะทุกคนได้ตังค์100 ล้านแล้วเย่ ต่อไปนะคะเราจะซื้อคนงาน60ล้านกันคนงานต้องให้ทำงานดีขนาดไหน ถ้าฉันเห็นว่าแกทำงานไม่ดีนะแกจะโดนฉันฟาดด้วยไม้กระบองแน่ แกจ้างมาตั้ง60ล้านนี่ซื้อของนี่60ล้านดอลด้วยนะไม่ใช่บาท ถ้า60ล้านกีบยังพอว่านี่มันดอน ใครกล้าเอาใหม่ ใครหน้าไหนกล้าขัดขืนฉันเอ้ยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้เช็คใหม่เช็คใหม่3 2ใครหน้าไหนกล้าขัดขืนหรือกล้าไม่ยอมทำตาม ลืมบท1 2 3ไปใครหน้าไหนไม่กล้า ผิดอีกแล้ว ช่างมันไม่ต้องทำแล้วแบบนี้ชาติยังไงไม่ได้ทุกคน ต่อไปนะคะ ขอโทษนะคะคุณลูกค้าเชิญออกไปจากโรงพยาบาลแล้วค่ะคนไข้รอ3ชาติก็ยังไม่มีใครมารักษานะคะเพราะหนูหาประหลอดวันไข้ไม่เจอเอ้ยอยู่แล้วมันอยู่ชั้นหมอ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ชั้นแรกนะคะที่ เหมือนห้องแรกปะห้องแรกหรือห้องสองไม่รู้จำไม่ได้ ลงไปผูเตอร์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  นี่ต้องการอะไรเนี่ย นี่ไงนั่นไงฉันเจอแล้ว แบบว่าไข้นะคะแล้วก็ของคุณหมอคนนี้จัดกันจ้าต่อไปนะคะเราจะขึ้นไปชั้น4เอ้ย5เอ้ย6เอ้ยมันมี5เอ้ยมันมี งงวะ ถ้าแกกัดเบาะฉันนะฉันจะจัดการแกด้วยการเอาเม็ดทานตะวันให้แกกิน ช่วงนี้คอนเทนต์นกนะคะจะออกตามนิดนึงเพราะว่าฉันถาม ChatGPT มามันช้าช้าอย่างนกไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับการทำงานของเราสักเท่าไหร่สัตว์ต้องมาก่อนนะ ไปจ้า จะรักษาสัตว์ได้เงิน3 ล้าน ว้าว ตายแน่ๆส่วนตรงนี้ไม่มีให้รักษานะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มีอะไรให้เราใส่ไหมเนาะห้องคนงานนี่มันเยอะกว่าห้องคนไข้ ไป4 ล้านอัปเกรดอยากรู้อัปเกรดเท่าไหร่เนี่ย แค่อัปเกรดมา100,000น่าเกลียดมากนี่ถามจริงนี่จะอัปเดตเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่อัปเดตยังไม่อัปเกรดนะคะ คลิปนี้ เราต้องการน้ำมันให้แค่เอาน้ำมันมาจากไหนฮะคือบอกนะว่าไอ้ห้องเนี้ย เราจะจุดไฟเผาโรงพยาบาลเหรอ เฮ้ยมันก็เกินไปป่ะอยากรู้ว่าน้ำมันเอามาจากไหน งั้นช่างมันเราไปโอ๊ยติดทางอะไรทำไมตอนนี้มันอยู่ในช่วงรำคาญเลยแล้วก็ลำไยแต่ไม่ค่อยชอบกินลำไยชอบกินลองกองเพื่อความจริง แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วซื้อทีวีมาหนึ่งตัว เอ้ยเขาเรียกเป็นตัวบ้านแต่เขาเรียกเป็นเครื่องน่าจะเครื่องเอ้ยน่าจะตัวเอ้ย เอาโค้กค่ะถึงจะแม้จะไม่ชอบกินน้ำอัดลมก็ตามก็หยิบมันแต่ตามอัธยาศัย <coughs> ตอนนี้ช่วงอยู่ในช่วง เหนื่อย ไม่น่าจะโกนเสียงแข่งกับเสียงนกเลยทุกคนตอนนี้จะบอกเลยนะคะว่าเจ็บคอ ตั้งแต่ต้นคลิปอะตอนเนี้ยอัดมา12 นาทีแล้ว ยังไม่หายเจ็บคอเลยทุกคนเอ้ยไม่ถึง12ทุกคน อันนี้มันยังไม่ได้ตัดไงทุกคนถ้าตัดนะคะน่าจะเหลือ7-8มั้งไม่ก็10โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยถ้าตังค์เมื่อไหร่จะขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นช้าช้าคนไข้ก็มาไม่นะพา ไม่นะหมาของผมกำลังจะตายโอ้ยน่าสงสารแต่ไม่รักษาหรอก คนอย่างเงี้ยอีก ตอนนี้เรากำลังคืบหน้าทางการเงินนะคะค่อนข้างต่ำเลย ไหนแกทำงานถึงไหนแล้ว ว้าว <coughs> เกือบตายจะมือช่วยไฟฟ้าดีกว่าทำงานตั้งใจหรือเปล่าอ๋อตั้งใจทำงานตั้งใจหรือเปล่า โอ้แกเอาอะไรไปกินเนี่ย พวกนี้เนาะ นี่เนาะ ทำไรโอ้โหแบบ ทุกคนเอาของเหมือนกันหมดเลยมีแต่ไอ้นี่กับไอ้นั่นแล้วก็ไอ้นี่ เอาของมากินเหรองั้นเหรอ3 2โอ้ยรู้สึกกำจะทำจำกำทำสนองก็ไม่รู้ทำไมรู้สึกเจ็บคอจากการตะโกนสู้กับเสียงนกมา เอ้ย ขอไม่ใช่อะไร นี่นะวันนี้เป็นวันเสาร์ แต่ถ่ายวันเสาร์ดูสิ ใช่จ้ะวันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ซึ่งวันนี้เราได้ลงคลิปเลยนะคะคลิปที่จะลงก็คือ คลิปอะไรนะลืมไปแล้วโอ๊ย วันนี้นะคะวันที่1 กุมภาพันธ์และคลิปวันนี้ก็คืออะไรอะจะไม่ได้แล้ว คลิปการทำอาหารทุกคน ถ้าคนยังไม่ดูนะคะก็ไปดูได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะตอนนี้อยู่ในช่วงเกริ่นนำ ซึ่งคลิปทำอาหารนั่นน่ะ เราจะมาดูแบบซึ่งด้วยคำที่ยังไม่ได้ลงเพราะยังไม่ถึงเวลาลงก็ถ่ายเห็นไหม ถ่ายก่อนอ่ะ ถ่ายก่อนเวลานะคะ อีกชั่วโมง 1 ชั่วโมง 15 นาทีจะลง ซึ่งฉันก็ไม่สามารถดูได้ส่วนคอนเทนต์นกเนี่ยจะรอจนกว่านกมันจะให้ความร่วมมือหรือ ChatGPT ChatGPT มันก็บอกแล้วแหละ จนกว่านกรอ จนกว่านกจะให้ความร่วมมือในการทำคลิปนะคะทุกคนเพราะมันชอบบินหนีตลอดแล้วมันก็ไม่ยอมให้ รู้ว่าทุกคนจะฟังว่าไม่ฟังไม่รู้เรื่องใช่ฉันก็ฟังไปไม่รู้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละพยายามพูดช้าๆอย่าง จะกี้จะพูดอะไรนะ เนี่ยช้ามากลืมไหมเนี่ย โอเคจะพยายามจำให้ได้นะคะทุกคน เรา จะทำอะไรนะอ๋อใช่คอนเทนต์นกคอนเทนต์นกนะ <coughs> มันคืองงอ่ะ พอจะพูด ก็เจ็บคอ พอไม่พูดก็จำก็ไม่เจ็บคอแต่จำไม่ได้ดีเนาะ คอนเทนต์นกนะคะทุกคนเดี๋ยว ทีนี้ก็คันหูอะไรอยากจะขัดอะไรฉันตั้งหนา ปวดหัวกับชีวิตตัวเองนะ บางทีก็เกรบางทีก็อะไรก็ไม่รู้บางทีก็นกบางทีนกก็มาจิกหัวเราเล่น ซึ่งคอนเทนต์นก คอนเทนต์นกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลง คอนเทนต์นกเนี่ยเราก่อนนกใช้ความร่วมมือในการลงคลิป เพื่อที่ว่ามันจะได้เราจะได้ทำคลิปแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วก็อย่าลืมดูด้วยนะเอาให้มันเอาคืองงอะคลิปที่ฉันพูดอะไรเนี่ยคลิปสดคุณไม่มีคนไปดูเลยแต่คลิปยาวดูนะ ส่วนคลิปที่ไม่ได้พูดอะ แบด แต่คลิปที่ไม่ได้พูดนะคะทุกคนคนดูเยอะเยอะไม่รู้แบบ รู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามีลมออกมาจากตูดนกอะมันตดได้เนี่ย โอ้แปลกๆแล้วอะไรอ่ะอ๋อไอเสื้อนี้นี่เอง โอ้โหมันเสื้อคนรวยทันเราเป็นคนรวยนะคะใส่เลย อ้าวห้องคนงานเสร็จแล้ว โอ้ย ค่ะรีบถ่ายคลิปนี้จบนะคะทุกคนเพราะว่าเจ็บคอจะ <coughs> แล้วไม่ใช่ถ่ายแค่คลิปนี้นะต้องมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งด้วยทุกคนโอ้โหเหนื่อยอะ อะไรไมโครเวฟเอาไมโครเวฟมาทำไมในห้องเนี่ย อ๋อไมโครเวฟอาหารกินอาหารอยู่ไหน Where is อาหาร Where is folder ใส่ไปเลยไปเดินออกไปพร้อมความสวยอ่ะจากการสำรวจนะคะทุกคนน่าจะจบแล้วนะสำหรับชั้นนี้แล้วก็ชั้นนั่นมีแล้ว โอเคเก็บตังค์มาก่อน50 ล้านนะคะโรงพยาบาล300ปีอาจจะจบบริบูรณ์นะคะ ที่ชั้นดาดฟ้านั่นเลยคนบางทีก็รู้สึกเศร้าๆนะเกมมันจบแล้วทุกคน มันพูดแปลกๆพูดเหมือนมีคนยังมีตุยเลย ไม่ดิพูดเหมือนแบบ มันสายไปแล้ว คุณทำอะไรลงไปมันสายไปแล้วตอนนี้มันทันไหมประมาณนั้นน่ะอ่ะเราจะทำตัวเป็นนี่ค่ะทุกคนคือสิ่งที่เราได้รับมา ไม่ใช่หนึ่งเซิร์ฟส่วนตัวไม่ทำไมมันเงียบไม่กลัวป่าใช้ อุ้ยอย่าบังดิป้ายโรงพยาบาล เฮ้ยมันเศร้าอ่ะทุกคนมาร้องเพลงร่วมลาโรงพยาบาล300ปีนะคะทุกคนลาเธอได้สักที ลาก่อน ตอนนั้นน่าจะรู้กันว่าเพลงอะไรเราจะมาบอกนะคะว่าที่มีห้องเอ็กซเรย์ว่าตรงไหนเนี่ยเรามาแนะนำจุดจะจุดมาแนะนำโรงพยาบาลใช่เผื่อมากันได้นะคะโรงพยาบาลเป็นสีเขียวถึงแม้บางทีจะเป็นสีชมพู เข้ามานะคะจะเจอพนักงานแคชเชียร์ยิ้มแฉ่งสามารถไม่สามารถไม่เก็บตังค์ได้เพราะเก็บได้แค่เฉพาะคนเดียว ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องของ production ไม่ใช่ production นะคะ ก็คือการส่งก้อนละ60 บาท นี่อันนี้เราสามารถไปเก็บได้ อันนี้เป็นโซนของรถพยาบาลนะคะ ที่จะไปรับผู้ป่วยไม่ใช่สิจะไปตีคนอื่นเขาไปทั่ว ซึ่งก็อย่าไปบอกใครแล้วกันนะ และก่อนอื่น นี่มีคลิปครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกด rebirth นะคะ มา สาม อ่ะ ลืม นี่ค่ะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของ พนักงานใส่แมส เป็นการที่เราเนี่ยน่าจะ production ปะ production room นะคะ อันนี้จะเป็นก้อนละเท่าไหร่อ่ะเอ้ยมองไม่ทัน 3,750 บาท โอ้ยเจ็บคอ เนี่ยที่บอกไงว่ามันเริ่มแปลกๆขึ้นทุกวันทุกวัน100 ล้าน เก็บได้ภายใน3 วิ อันนี้เป็นห้องที่ บอกนะคะโรงพยาบาลของเราจะปิดอย่าง จะเปิดอย่างสมบูรณ์และจะคนไข้จะมารอเป็นล้านคนเราก็ไม่รักษานะคะ นี่เป็นห้องเอ็กซเรย์อ่ะกดให้หน่อยแล้วก็กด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  เออ ให้เขาได้แบบดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ ชั้นต่อไป รักษาคนไข้ได้ตังค์10 ล้านนะคะ ชั้นต่อไปนะคะ เราจะมา Staff Food Court เหมือนจะเป็นห้องกินข้าวพนักงานนะคะ เอ๊ะไม่ใช่มันนาใช่แหละ รู้จ้าอะไรอันนี้เป็นห้องของยามที่ชุดยาม ชุดยามราคา10 ล้านส่วนไอ้โจรนี่ยังอยู่เหมือนเดิม ลาเธอได้จากที่เออเศร้า อันนี้เป็นห้อง production room อีกแล้วก็เพิ่มเติมคือก้อนละ40,000จ้ะ ชุดยามชุดละ4 ล้าน เอ้ย40 ล้านปะ เนี่ย อันนี้ทุกคนดูตรงปลายจอมุมขวานะคะ เห็นปะมันจะเพิ่มให้เราเอ้ยเดินไวขึ้น เป็นไงล่ะ ส่วนต่อไปนี่เป็นการเก็บตังค์60 ล้าน และไปดูชั้นต่อไปกันจ้า ชั้นต่อไปนะคะเป็น เฮลิคอปเตอร์ที่เอาไปตีคนอื่นเขาไปทั่ว ขัดได้ แล้วมาดูชั้นสัตว์เลี้ยงที่คนรอสามชาติยังไม่ได้ เนี่ยน่าสงสารนะแต่ขี้เกียจ ความขี้เกียจครอบงำทุกสิ่ง ตรงนี้ก็เป็นอาการชุดเหมือนเดิมค่ะชุดคนรวย แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนห้องรักษาสัตว์จ้า Staff Room Sugar
3 days later.
ส่วนคนไข้คนนี้ก็จะรอนะคะไปสามชาติถึงหน้าเขาจะหน้าตาหนีก็ตาม ห้อง เซอร์กี้ลี่ไม่รู้ ห้องนั้นก็ไม่รู้เนี่ยห้องชีพจร CPU เลยเอ้ย IP เอ้ยไม่ใช่ IP นี่ไปไกลแล้ว <coughs> ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า ที่จะเป็นเพราะตะโกนแข่งกับเสียงนกหรือว่า เป็นเพราะฝุ่นเพราะตอนนี้โคตรคันตอนนี้คันคอทุกคน เหมือนนี้ผงเอาไปติดอยู่ในคอเนี่ยอันนี้เป็น storage room นะคะ ห้องเก็บของ ไม่อ่านไม่ออก น่าจะห้องพลังงานปั่นไฟทุกคน มันปั่นนี่ฟ้าก็ยังไม่ออกมาจากกรง อันนี้เป็นห้อง staff room เอ้ยไม่รู้บอกไปยังลืมไปแล้วคนที่ไปทำธุระมาธุระก็คือไปเสียบปลั๊กอะใช่ไหม ไปเสียบปลั๊กมาถือนะคะอะไรไม่รู้นั่นแหละ แล้วต่อไป ก็คือการกลับและเพื่อไป ลาเธอได้สักที่ก็ต้องไปยืนเคารพหน้าโรงพยาบาลนะคะก่อนที่จะกด rebirth 3 2 3 2ลาเธอได้สักทีลาก่อน ลาเธอได้สักที ลาก่อน ให้โชคดี ตอนนี้โรงพยาบาล300ปีของเรานะคะก็ได้จบบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะชอบกันบ้างช่องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเท่าอ่ะ มา300ปีไปแล้วว่ะ มันเศร้าขนาดนี้ คิดถึงทุกคนก็จบที่บอกนะคะก็คือจบไปแล้วโรงพยาบาล300ปีก็ หวังว่าจะมี แบบให้คนอื่นๆอีกนะคะทุกคนก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะเศร้าอ่ะ ใครที่เสียใจกับการหรือว่าดีใจกับการที่โรงพยาบาล300ปีได้จบไปแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยบ๊ายบาย